คลิปนี้นะคะ พี่เอ็กซ์ชวนพี่วุฒิและแชมป์นะคะ มาทำสิ่งปลูกสร้างที่ทำจากเสาทำจากไม้ไผ่ แล้วก็หลังคาเป็นเมทัลชีทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ก่อนไหม
ว่าทำอย่างไรเริ่มจากการเก็บไม้ไผ่ก่อนค่ะ
เนี่ยหาไปกิน
หลังจากเตรียมไม้ไผ่แล้วเราก็มาเคลียร์สถานที่ที่เราจะจัดวางนะคะ วิธีการก็คือเราจะใช้ชะแลงในการขุดหลุมนะคะ ทั้งหมด สี่ หลุม เพื่อปักเสาที่เป็นจากไม้ไผ่นะคะ
มันจะผ้าเป็นบ้าหน่อย
จุดนี้ก็จะต้องใช้ช่างที่มีฝีมือด้านไม้นะคะ โดยศิลปินวูดดี้นะคะ ในการทำให้ไม้ขัดอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อื่นค่ะ
เฮ้ยขยับค้อนหน่อย โอ้โหหลวมโครกเลยมึง เสียบได้
ก็ไม่เป็นไร
นั่นแหละไม้ตีแน่นดี
เดี๋ยวนะนะระวังหักนะ จะประคองไว้หน่อยประคองไว้เข้าไปเฉยแล้วครับ ประคองไว้นะ ระวังเสาไฟฟ้าเด้อ
ชยันโตอ่ะชยันโต
เดี๋ยวจะเกี่ยวให้ เอ็นไหม
ได้
เนี่ยฝังหลุมเลย
หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทำเสาให้แน่นนะคะ โดยเอาดินกลบค่ะ
เอ็นหน่อยนะรับเสานะเบี้ยวๆหน่อยนะ
ดอนฟอรี่ พ่อกูมาไม่งง
โอ้ยระวังนะ
ร้อยสิบเตี้ยดิ
หลังคาทำจากเมทัลชีทนะคะ เราจะเอามาทาบดูก่อน เพื่อที่เราจะทำเสาที่ สาม และ สี่ ค่ะ
ตรงนี้
ลงมาแชมป์อ่ะ แต่นี้สิ
วัดระยะโดยใช้เชือกค่ะ
เอานี้ก่อน โอ้โห อ่อนจริงอ่ะ อ้อเป็นหน่อไม้
เอาเลยไม้อ่อน
ท่าทางก็จะร้อนนะเดี๋ยวตอดท่อมันก่อน
ระวังหักระวังงัดกันหักนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาขึ้นนี่เลยอ่ะ ไปไหม ไปไหม
ความสูงได้ไหม สูงไม่ได้ ไม่ได้ใช่ไหม ไม่
อีกหน่อยไหม
ถอดไหมอันนี้ถอดง่ายนะ ทำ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  ได้ป่ะความสูง
ได้ได้เดี๋ยวกูก็ไม่แก้แล้ว เขามาช่วยไหมเนาะดีกว่ากูว่า ปึ๊กเลย ดีไหม
ได้หมด
เอาไว้จับน่องกับเอาเชือกรัดหรือจะเอานี่รัดลวด เดี๋ยวมึงต้องรัดอ่ะหมุนดิไม่เป็น หมุนข้างนอกนั้นไหนที่มันไม่ติดอ่ะ
เราอยู่แค่ช่างด้วยกันเองก็ ว่าไปอย่าง ทีนี้นายจ้างเขาอยู่
พอไหมไม่พออีกสวยสวยเลยนะ
นี่เลยรัดนี่เลยขัดไปก่อนให้มันขัดกัน
มัดนี่เลยมัดเนี่ยสวยดีเนี่ย
อ่า
มันขัดกับอะไร ต้องมัดด้วยหวายนะเว้ย มันอยู่ที่ นิดนึงพวกเอามาหน้านิดนึงให้มันเท่ากัน หนีบไปหรอ
เออ
มันจะอยู่หรอวะ
อยู่
อีกแล้วอันนี้เข้าไปครอบ ทะลุลึกไป นั่นแหละอันเนี้ย
โคตรโชคดี นี่ไงขึ้นข้างหลังแล้วก็ลูดไป
โผล่ก็รัดเลย
เอากลางเลยเหรอ
แล้วอยู่บอมันเท่ากันป่ะ ให้มันใกล้เคียง
ใกล้เคียง
มันนิดเอามาหน้าหน่อย
และแล้ว สาม ชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จสิ้นค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาช่วยทำ